สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง oxza 99ครับวันนี้นะครับ ผมเนี่ยจะมารีวิว นี่เลยครับ Wonderful Jelly นะครับก่อนที่ผมจะมารีวิวนะครับก็ผมจะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ไหนนั่นก็คือ ข้าวตา oxza 99ครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับที่เดียวเลยนะครับ
ครับ
ที่เดียวโลหนึ่งนะครับเนี่ย
โอ้โห
โลหนึ่งตา oxza 99นะครับนี่ผมโคตรหล่อเลยไหมครับ
โอ้โห
โอเคครับ0844747428นะครับ
อันนี้ข้าวอะไร
นี่ข้าวกล้องครับข้าวถ่ายรูปนะครับ
อ่า อ่า
ของเล่นของเราเนี่ยแหละครับ ก็จะมีสีม่วงนะครับแล้วก็ red สีแดง green สีเขียว elephant
<laughs>
ไม่ใช่
Orange
orange สีส้มนะครับ
โอ้โหไปบอกว่าช้าง Elephant <laughs> สีส้มได้ไง
แล้วก็
Orange
crocodile นะครับ
อ่า
แล้วก็ blue นะครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลย crocodile
โอเคนะครับแล้วก็เป็น
black สีดำครับ
อันนี้ก็คือพวก
เป็นแม่พิมพ์
เห็น แม่พิมพ์ครับแม่พิมพ์พวกรูปเต่ารูปยูนิคอร์นปลา
อืม
กุ้ง แล้วก็กระต่ายแล้วก็ผีเสื้อครับ
ครับ โอเคเริ่มแรกเอาข้าวผงเนี้ยเทลงก่อน เทลงเลย
ผงไหนเทลงก่อน
ครับหนึ่งซองเทลงเลย
เทลงน้ำเหรอ
ก็ประมาณนี้แหละเทลงให้ละลาย กินได้ไหม
ไม่ได้
โอเคเทลงเลยครับ
จับได้ไหมนี่
ได้เพราะว่ามือเราก็ต้องโดนไอ้นี่อยู่แล้ว โอ้โห
โอเคเทแล้ว
อือฮึ
นั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เฮ้ยมันเป็นฟองฟอง oxza ว่าฟองอะไรเนี่ยแหละความลับของเขา อ่ะแช่ลงเลย
จริงอ่ะ
เออแช่ลง
ผมยังไม่ล้างมือ
ไม่เป็นไร ทำเสร็จก่อนค่อยล้าง แล้ว
เอาไป
เออ
แช่ลงนะ
แช่ลงเลย
แช่ลงแช่ให้หมด
อืม
เพราะว่าเราจะได้ทำทุกอัน
อืม
น้ำเราเติมลง
พอแล้ว เติมคนนั่นแหละ ต่อไป มาเริ่มกันเลย oxza ผีเสื้อ
มันจะเป็นได้ไหมเนี่ยแม่
เป็นครับ เอาสีอื่นลงไหม
ทีเดียวก็ครอบหมดเลย
อ่าฮะ
โอเคพอแล้วมันจะหมด เห็นนะ
อือฮึ
ใช่ไหมอ่ะ
อือฮึ
น้ำจะเป็นยังไงนะ
ไปดู
จะให้ผมทำต้องกดไลค์ก่อนนะครับ โอเคครับเริ่ม
กดแล้วติ๊ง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 
และก่อนจะทำต้องกดแชร์ด้วยนะครับและโอเคไป
ครับ
แล้วก่อนจะทำ
โอ้ย
กดกระดิ่งเพื่อคลิปถ้าคลิปใหม่นะครับมามันจะได้แจ้งเตือนเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยว กด subscribe ด้วยนะครับก่อนที่จะไปดูไปเลย
<laughs>
นะครับ
โอ้โห เราแช่ลงจริงๆเลยดูบิพิมพ์อ่ะ บิพิมพ์อ่ะแข็งยัง ไหนไหน อืม อันแรกอันแรก
ห่างเบิร์ดเฮ็ดเลย
อันแรกอันแรก oxza นั้น เป็นอยู
เฮ้ย่ เฮ้ย
ปล่อยมันปล่อยมันให้มันแช่น้ำแข็งตัวต่อมา
เดี๋ยวสีฟ้าผมมาลงทีหลัง เดี๋ยวผมจะทำชุดเข้าก่อนนะครับ นี่ผมจะทำชุดเข้าก่อนก็คือสีม่วง
ทำกันนี้ ไม่อย่างนี้ทำสีม่วง ตัวแต่ต้องทำสีม่วง ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นหรอกฝีมือผมอะระดับเทพ โอเคพอทำเสร็จแล้วผมจะลงสี มันลามมาแล้วมันลามมาแล้วเราต้องทำสีดำปิดตาเขา โอ้โหเหมือนมากเลยจ้า ทำเสร็จแล้วเราก็ต้องดำสี อุ้ยจะเปิดอะไร สวัสดีครับก็ต้องทำสีฟ้าหูเขาใช่ไหมหูเขาเป็นสีฟ้า โอเค และสีหน้าเขานะครับจะเป็นสี ไหน ผมเอาเป็น นี่ดีกว่าเฮ้ยสีแดงยังไม่ใช้เลยสีแดงเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปเปิดอะไร อุ้ยเหี่ยเลยนี่เหี่ย สีแดงยังไม่เปิดใช้เลยเขาก็คนลน มันเป็นรอยต่อกัน ตาเขาดูดไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็เห็นหุ้ง นี่ครับให้เขาลงที่ทำไมหน้ามันผีจังอะ ทำไมไม่เต็มอ่ะเอาเต็มทางโน้นโอเคเอาลงเลย โอเคครับผมจะเติมสีดำใหม่เพราะว่าตาเขาเนี่ยมันเป็นริมรี่ครับ เรียบร้อย ลงเลย ทำไมผมไหมครับ
อันนี้แค่อันที่สองมันจะสวยขนาดไหนนะครับ ผีเสื้อมากวน ผมจะเอา
ให้งัดออกมาได้ไหมoxza
อุ้ยเป็นฟองๆแล้ว
แล้วก็ไปแช่ อันนี้เต่าของ oxza ได้แล้ว
แหม อย่า
ทำโคตรเต่า เต่าน้อย ผีเสื้อเราได้สองอันแล้ว oxza มันเข้มเองอะ oxza เห็นไหม
เทียบกับสะกอน มันทำใหญ่ แต่มาแค่น้ำแล้วหดเลย
อือฮึ แล้วอันนั้นล่ะ
ไหน
ยูนิคอร์นเรายังไม่ทำปลาการ์ตูน
เออใช่ ปลาการ์ตูนเดี๋ยวผมจะทำ
สีส้มสีส้มขอสีส้มปลาการ์ตูนเราสีส้มแล้วอันเนี้ยค่ะ
ไปถึงไม่เต็มตาเลย เราต้อง สวมเลยเฮ้ยเฮ้ยเต่าได้แล้ว เต่าได้แล้ว
เต่าพองแล้วครับ
ฟองแล้วแปลว่าได้เนี่ย ด็อกเตอร์ก็ได้แล้วเนี่ย
มันเป็นปฏิกิริยาจากผงขาวเนี่ยค่ะมันคือคำตอบไม่รู้ว่าอะไร
พี่นะ
โอ้ออกไหมออกไหมออกไหมคลอดไหมคลอดไหมตัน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 เย
เดี๋ยว แล้วเราได้แล้ว
้เต่าน้อยเราคลอดแล้ว <laughs> โอ้ยตัวอ่อนกำลังเป็นเหมือนเด็กอ่อนเลยนะเนี่ยoxza
แช่ไว้เดี๋ยวมันจะหักอีก
<laughs>
ล็อกเตอร์ก็ได้แล้วเนี่ย
อืม
โอ้ดู ล็อกเตอร์ได้ไหม ได้ไหมล็อกเตอร์ได้ไหม เฮ้ยล็อกเตอร์ เจ้าล็อกเตอร์ไม่ออกก็คือกุ้ง
เดี๋ยวเราค่อยงัดออกมา เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะนั่นน่ะเออ
ไป หมดเลย แกนที่เขาจะทำกั้นกั้นกั้นเผื่อเราอยากใส่สีอื่นๆ
อือฮึ
แต่อันนี้เขาแบบให้เราแบบทำสีเดียวเลย โอเคเรียบร้อย แช่ทีนี้ขั้นตอนการแช่ตอนนั้น
ไม่เอาสีดำเข้าเหรอ
มันจะไม่สวย ดำก็ดำ
เต่าน่ารักอ่ะoxza
เต่าน้อย นี่
อุ้ย
เป๊ะเลย
แล้วเส้นเส้นนะเส้นเส้นไม่ทำมันเหรอ เส้นเส้นแบบเนี้ย
ผมจะแนะนำเป็นสีฟ้า
อือฮึ
อันนี้คือปลาลุง ทำทุกสี ผมจะทำพวก เขา
โอ้โหศิลปะมากเลย โอ้โห พอ
รู้สึกว่าดำมันน้อยเกินไป
ตาปลาจริงๆเลยเนี่ยเห็นไหมมันใส
อุ้ยกลมมากรักมากเลย
อือฮึ
กลมป๊อกเลย เหมือนกับคนทำเลย
พี่เต่าน้อย
ตรงนั้น
น่ารักเนาะ oxza
โอเค ทีนี้เราก็จะเติมสีดำนั่นก็คือหยอดตานะครับ ใส่สารเคมีเหมือนกับ
ในผีเสื้อผีเสื้อตัวแรกผีเสื้อตัวแรกก็สวย
ผีเสื้อ ตัวแรกมันจะออกมาเป็นกลมบล็อกอย่างนี้นะเอากระโดดน้ำ
สองตุ่ม
โอเคนะครับอยู่นานกันแล้วนะครับอุ้ยปลาน่าจะออก
ปลาออกได้ไหม
อุ้ย้
โอ ย เดี๋ยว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 โอ้ย โอ้โหปลาไส้แตก
นี่ก็ไปแล้ว
โอเค อันไหนที่สมบูรณ์ครับ oxza
อันไหนอันนี้ก็แล้วก็อันนี้ นี่ล็อกเตอร์ก็ได้
ต้องใจเย็นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับล็อกเตอร์ก็ได้ เต่าก็ได้นะครับเต่าผิดพลาดอยู่ตัวหนึ่ง ล็อกเตอร์ผิดพลาดอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ได้แก้ไข
อืม ไหนขอดูล็อบเตอร์หน่อย นี่
ล็อกเตอร์ที่ผิดพลาด
อ่ะ นี่ตัวนี้
ปลานะครับปลาคนก็จะไม่ได้ดูเลย
โอ้ยอันนี้ปลาตัวนี้ก็สวย นี่
ผมว่าไอ้ที่ผมชอบที่สุดคืออันนี้
ครับ
วอนเป็นของผม น่ารักมาก
อือฮึ
แต่ถ้ามีชีวิตเนี่ยอยากเลี้ยง
คือแอมมี่กับ oxza ทำใหม่ใช่ไหมครับ
มันเห็นไหนมันบดเลย
อืมมันพองดีแฮะ ทำใหม่วันหลังอีก
เดี๋ยวทับเต้าเขา
เอาคือได้คือเฮ็ดได้แอมมี่มีเทคนิคยังไงอะ
เรียบร้อย
เออ
ออกใส่กับเฮดมีเทคนิคของใส่
เหรอ
อันนี้ก็คือ
อุ้ยผีเสื้อสวยแอมมี่ oxza เอาผีเสื้อให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ
อัน้นี้ผีเสื้อของผมอันไหนล่ะผีเสื้อของเอมมี่
ย
อันนี้ผีเสื้อของเอมมี่นี่
ล็อบเตอร์เหรอคะ ล็อบเตอร์เป็นไหมแอมมี่
ไม่เป็น นี่อันนี้ของเอมมี่
อ๋อ
อันนี้ผมของผมเต่าสองอันเป็นของผม
อือฮึ
อ้วนตอกป๊อกดี
ควรต้องปักดีใช่ไหมครับ
นี่มันก็จะออกอัตโนมัตินี่แล้วก็ทำอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้เป็น
นะ
สวยๆวันนี้สวยดี
อันนี้ก็ปลาสองอันของผม
อือฮึ
อ้วนยัง
โอ้โห
ตัวนี้อ้วน หมดแล้ว แล้วเอาไปไว้ไหนเนี่ยทำอ่ะ
เออเอาพิมพ์ไว้เนี่ยแหละ เอาอันนี้เก็บไว้ด้วยครับ
โอ้ยจะเป็นอย่างกันเนาะ
หมดแล้ว
ใครที่อยากมา ใครที่ อยากมาก็มาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อข้าวของผมด้วยนะครับคือข้าวตาเด็กสมบูรณ์
อะไร ข้าว Oxza 99บ้านสวนทุ่งทองใช่ไหม
ใช่ครับบ้านสวนผู้ชอง
อือฮึ
ก็ใครอยากมาก็มาได้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนใครที่คิดว่าผมหล่อก็ กดเยี่ยมมาเลยนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ถ้าใครคิดว่าผมนะครับ เป็นคนที่ น่ารักก็กดเยี่ยมมาเลยครับ นะพี่ต่อลงแล้ว
ตุ้มตุ้ม โอ้โห
ไปแล้วไปนะ